สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับทนายความกรธัชกร ทนายความที่ปรึกษากฎหมายทางธุรกิจนะครับ เราจะมาพูดถึงปัญหาด้านกฎหมายแรงงานเกี่ยวกับพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานที่พบปัญหาในทางปฏิบัติบ่อยๆ นั่นก็คือนะฮะพนักงานทดลองงานเนี่ยจะถือเป็นลูกจ้างตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานหรือไม่นะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีกฎหมายคุ้มครองแรงงานได้กำหนดนิยามหรือความหมายของลูกจ้างไว้นะครับ ก็คือบุคคลซึ่งรับทำงานให้กับนายจ้างนะครับ โดยรับค่าจ้างไม่ว่าจะเรียกชื่ออย่างไร ดังนี้เองนะฮะตัวพนักงานทดลองงานเนี่ยจึงถือเป็นลูกจ้างตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานด้วยแล้วนะครับ และปัญหาที่พบต่อไปเนี่ยนะฮะสำหรับนายจ้างบางรายเองนะฮะเมื่อพนักงานทดลองงานเนี่ยไม่ผ่านงานนะฮะก็อาจจะมีกรณีที่จะไม่ยอมจ่ายค่าชดเชย โดยให้ตัวลูกจ้างเนี่ยเซ็นเอกสารใบยินยอมลาออกเอง อันนี้ในทางปัญหาตรงนี้เนี่ยนะฮะก็จะมีทางออกอยู่ว่า โดยปกติแล้วถ้านายจ้างเนี่ยจะประเมินเรื่องของการผ่านทดลองงานหรือไม่ผ่านทดลองงาน ก็จะแนะนำให้ดำเนินการให้เสร็จเนี่ยภายในสองเดือนแรกนะครับ ตั้งแต่ที่ลูกจ้างได้เข้าทำงานทันทีหรือภายในหกสิบวันนั่นเอง เนื่องจากว่าถ้าภายในหกสิบวันก็ประเมินหรือให้คะแนนทันทีว่าผ่านไม่ผ่านเนี่ยนะครับ ถ้าผ่านก็ได้ไปต่อ แต่กรณีไม่ผ่านนะครับ ตัวนายจ้างเองก็จะได้ดำเนินการบอกกล่าวล่วงหน้า รวมถึงการยื่นหนังสือแจ้งนะครับ เลิกจ้างล่วงหน้าได้ อย่างน้อยก็ก่อนครบกำหนด หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะฮะ ในส่วนนี้ก็จะได้ไม่ต้องไปนั่งทะเลาะกันในเรื่องสิทธิการได้รับค่าชดเชยอย่างไรต่อไปนะครับ โอเคสำหรับเพื่อนนะครับ ผู้ประกอบการหรือนักธุรกิจที่สนใจจะปรึกษากฎหมายกับทนายกรธัชกรนะครับ เราก็จะมีแพลตฟอร์ม Law Hero นะครับ รายละเอียดทางเพื่อนสามารถที่จะคลิกลิงก์เข้าไปนะครับ ดูรายละเอียดหรือสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ การให้บริการตรงนี้เราเป็นการให้บริการในลักษณะของรูปแบบสมาชิกรายปี ค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่แพงนะคะลองคลิกเข้าไปดูรายละเอียดกัน ขอบคุณครับ